ครับก็สวัสดีครับพบกับผมใน Tango Channel กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะพามาดูวิธีการติดมู่ลี่ ลายไม้ที่ขอบหน้าต่างนะครับ ว่า จะมีวิธีการติดแบบไหนจะทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกันเลยนะครับไป นี่นะครับมูลี่ที่เราได้ซื้อมานะครับนี่ครับแบบนี้ครับลายไม้นะครับมาดู นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ แบบนี้ ลายไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์นะครับตัวนี้ครับอุปกรณ์การติดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะแนะนำวิธีการติดให้ดูนะครับ ว่าเราติดแบบไหนนะครับ แล้วเราจะทำยังไงครับไปเลย นะครับหน้าต่าง บานตายนะครับที่เราจะมาติดเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยครับ ตรงนี้แบบนี้นะครับนี่
นี่ครับเป็นหน้าต่าง
นี่นะครับ
บานตาย
หน้าต่างไม้นะครับ ลายไม้แบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ
จะเป็นอะไร
เพื่อจะติดให้มันเข้ากับขอบหน้าต่างนะครับ ขอบบานตายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ วิธีการติดเป็นแบบไหนนะครับ มา นี่นะครับก็คืออุปกรณ์ที่ติดรางนะครับ เราก็จะติดที่เหนือกับตรงนี้นะครับ เหนือกับตัวนี้นะครับ เราจะติดแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับงี้เราก็ mark ไว้เลยนะครับ mark จุดที่เราจะต้องติดนะครับ ตรงนี้ไว้ mark ไว้ เพื่อที่เราจะยิงปูนนะครับ ตรงนี้ mark ไว้ตรงนี้แล้วก็นี่นะครับ
ติดทั้งหมดกี่ตัวครับ
ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เราก็จะ mark ไว้เลย สี่ตัวนะครับ แบบนี้ครับมันก็จะอยู่บนเหนือกล่องไม้นะครับ ตรงนี้ นี่มาเราก็ mark ไว้เดี๋ยวเราก็จะมายิง ยิงที่นี่นะครับ ยิงที่ เรา mark ไว้ครับ ตรงนี้ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ mark เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมายิง นี่นะครับ
ครับ ยิงสว่านนะครับ
ยิงสว่านที่เรา mark ไว้นะครับ นี่นะครับเราก็เอาทำการเอาถุงพลาสติกแปะด้วยกาวเทปนะครับ เพื่อกันปูนไม่ให้หกเลอะเทอะในบ้านของ เขานะครับ ตามบ้านนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตัวรับ ตัวรับกล่องรางแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตรงนี้ ก็เราก็ยิงพวกยิงน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนั้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัว ราง มูลี่ไม้นะครับ ขึ้นนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวล็อกเป็นแบบสปริงนะครับ นี่ ล็อกแบบสปริงแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับ เรายิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เราติดขาตั้งไว้ทั้งหมดสี่ตัวเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้นะครับ เข้าไป ใส่ครับ
นี่ครับ
เข้าไปใส่ครับมันก็จะเป็นเขี้ยวนะครับ
เดี๋ยวช่วยจับหน่อย
โทรศัพท์ครับ ลองกดนะครับ
อ่า พัชรวิทย์ บีบีคือ สี่ได้อ่ะเติมตัวเอครูเฉลยก่อนเลยนะ
แบบนี้นะครับนี่ครับ
อยู่ไหม
ก็เป็นแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะติด
ต่อไปคำที่สองคำที่สองเติมอะไรลูก
นี่นะครับ มันก็จะพอดีนี่เลยนะครับด้านขอบหน้าต่างของเรา
พัชรวิทย์เติม I
ขอบหน้าต่างแบบนี้นะครับ
ต้องเติม I
หน้าต่างพอดี
เป็นแบบนี้
พัชรวิทย์
นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายนะครับ
เติมตัว I
สายปรับนี่นะครับปิดแสงนะครับแบบนี้ จะตั้ง ก็จะเปิดจะปิดได้นะครับนี่
เอาข้อสามข้อสามเติม
อย่างนี้แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นอันที่สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่ให้แสงเข้าเราก็เปิดแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ นี่ครับเป็นสายตัวปรับแบบนี้นะครับ
สุนัขสุนัขพูดสุนัขเนาะ
ลองลองลอง test นะครับ test แบบขึ้นลงหน่อย
ฮะ
ลอง test ดึงขึ้นลงหน่อย
ก็นี่นะครับ
อ้าวตัวต่อไป
นี่คือปิด
ตัวต่อไป
อ๋อนี่คือเปิดนะฮะ
พาทิตย์พาทิตย์เติมแหม
แบบนี้ครับ ปิดได้ทั้งบนทั้งลงนะครับแบบนี้นะครับ
นะฮะเพราะเพราะว่ามูลี่ก็มี มีข้อดีแบบนี้ครับ
สามคนที่สี่อ่านว่าอะไร
นี่อย่างนี้เราก็จะเปิดไว้เป็นรับแสงเข้าตรงนี้แบบสวยงามเลยนะครับแบบนี้
ห้ามมองห้ามมองนะ คำต่อไปอ่านว่าอะไร
นี่นะครับเราก็ติดตั้งทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้เราก็ดึงขึ้นไปนะครับ ถ้าวันนั้นเราก็จะดึงลงมาได้อันนี้ดึงขึ้นไปนะครับถ้าเสร็จแล้วเราจะปล่อยก็ปล่อยมาแบบนี้นะครับ เราก็จะดึงตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวลอกหมุนนะครับ ตัวลอกหมุนแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับเราก็ปล่อยลงมาเรื่อยๆนะครับดึงมาแบบนี้ เห็นไหมครับก็จะสวยงามเลยนะครับลายไม้นี่ก็จะสวยงามพอดีกับกรอบไม้พอดีนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบเก็บงานนะครับเก็บงานรายละเอียดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ปิด ด้านบนนะด้านหน้า นี่นะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับเราก็จะใส่ แบบนี้นะครับนี่ครับมันก็จะเป็นฝาครอบเก็บงานด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับด้านหน้า ให้สวยงามนะครับมันก็เหมือนจะเป็นกล่องนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นกล่องเก็บงานครับสวยงามมากเลยนะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้นะครับคลิปวิธีการติดตั้งมู่ลี่ลายไม้นะครับที่ขอบหน้าต่างนะครับถ้าชอบคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ